สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว เพิ่งเล่า โบTK เผยให้รู้ชัด แตงโมนิดาเคยพูดไว้แบบนี้ในงานหนึ่ง ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งสำหรับโบTK หรือโบสุรัตนาวี ที่ได้เขียนโพสต์ข้อความถึงแตงโมนิดานักแสดงผู้เสียชีวิต หลังมีการเผยแพร่กำหนดการพิธีฌาปนกิจศพของนักแสดงสาวผู้เสียชีวิต พร้อมเล่าเรื่องราวของแตงโมที่เคยพูดไว้ หลังจากมีการเปิดกำหนดการพิธีฌาปนกิจศพของแตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์นักแสดงสาวที่เสียชีวิตจากการจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นว่าจะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคม ที่คริสตจักรเมธอดิสต์ รังสิต คลอง 4 จังหวัดปทุมธานี โดยเจ้าภาพขอสงวนสิทธิ์ผู้ร่วมงานเฉพาะครอบครัว ญาติ และบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญเท่านั้น ซึ่งเพื่อนในวงการบันเทิงอย่างโบTK หรือโบสุรัตนาวี สุวิพร ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมและเปิดเผยเรื่องราวของแตงโมที่เคยพูดไว้ดังนี้ โดยเรื่องราวที่โบTK ได้เขียนไว้ถึงแตงโมนิดานั้น มาพร้อมคลิปวิดีโอเสียงร้องเพลงของนักแสดงผู้เสียชีวิต และเล่าข้อความว่า I will hold you in my heart until I can hold you again in heaven. งานไว้อาลัยงานหนึ่งช่วงต้นปี แตงโมบอกว่าอิจฉาผู้ที่ได้ไปอยู่กับพระเจ้า ไม่รู้ว่าเป็นแค่คำปลอบใจครอบครัวผู้สูญเสียว่าเขาได้ไปสบายแล้วอย่างเดียว หรือว่าคิดถึงพ่อมากๆก็ไม่รู้ ตอนนี้แตงโมไม่ต้องเหนื่อยอะไรแล้ว ด้วยรักและคิดถึงเสมอ God will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more, neither shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. Revelation 21:4 สำหรับพิธีฌาปนกิจร่างของแตงโมนั้น เมื่อเคลื่อนร่างไปถึง เจ้าหน้าที่จะนำหีบศพของนักแสดงสาวผู้เสียชีวิต ขึ้นวางที่ห้องประชุม และจัดดอกไม้ประดับในเวลาบ่ายสองจะเริ่มศาสนพิธี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ